รู้สามเหตุผลนี้ทำชีวิตหาเงินง่ายขึ้นนะคะสำหรับคนที่กำลังบ่นว่าอุ้ยเศรษฐกิจมันไม่ดีมันไม่เหมือนสมัยก่อนนะคะสมัยก่อนเศรษฐกิจดีกว่านี้อาจารย์เปิ้ลอยากให้ฟังเหตุผลนะคะทั้งสามเหตุผลนี้ค่ะเมื่อคุณทราบเหตุผลนี้แล้วจะทำให้คุณหาเงินง่ายขึ้นมีความสุขมากขึ้นแล้วก็ดึงดูดโชคลาภด้านการเงินมากขึ้นค่ะข้อที่หนึ่งค่ะเหตุผลที่ทำให้คุณนั้นหาเงินยากเพราะคุณนั้นมีความเชื่อว่าเงินหายากค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ยังมีความเชื่อว่าเงินหายากนั้นคุณจะไม่มีความพยายามในการทำให้ความรู้สึกที่ว่าเงินหาง่ายเกิดขึ้นกับตัวคุณเพราะคุณรู้สึกว่าเงินมันหายากเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเพิ่มความยากให้กับการหาเงินจริงๆแล้วคุณเป็นคนสร้างความรู้สึกนี้และสร้างเหตุผลนี้ให้กับตัวเองค่ะแต่พอเราเปลี่ยนแปลงใหม่บอกว่าเฮ้ยเรามีความสุขนะกับการที่จะหาเงินแล้วเงินมันหาง่ายสำหรับฉันคุณก็จะรู้สึกดีกับการหาเงินคุณก็จะมีความสุขกับการหาเงินแล้วในที่สุดเนี่ยคุณก็จะรู้สึกว่าความยากเนี่ยมันหายไปแล้วเปลี่ยนจากความยากเป็นความสนุกแทนค่ะพอคุณรู้อย่างนี้ปุ๊บเนี่ยแทนที่ใจเราจะหดหู่เนาะกับความรู้สึกที่ว่าหาเงินยากใจเราก็มีความสุขขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าการหาเงินเนี่ยเป็นเรื่องสนุกค่ะเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะหาเงินง่ายเหตุผลที่หนึ่งคุณอาจจะคิดว่าการเงินเนี่ยมันเป็นเหตุผลที่หายากเกินความจริงค่ะเพราะอะไรเหรอคะเพราะว่าถ้าเงินมันหายากขนาดนั้นเศรษฐีเขาก็คงจะจนหมดแล้วและคนรวยก็รวยขึ้นคนจนจนลงเพราะอะไรคะเพราะเหตุผลที่เข้าใจผิดนี่แหละค่ะเหตุผลที่สองก็คือคุณรู้สึกว่ามีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องการเงินที่ไม่ค่อยดีทำให้คุณมีความเชื่อที่ค่อนข้างยากว่าเงินเนี่ยมันก็คงจะไม่ใช่เรื่องโชคดีสำหรับคุณวันนี้นะคะไม่ว่าคุณจะเคยมีประสบการณ์อะไรมาอาจารย์เปิ้ลอยากให้คุณเปิดใจค่ะในความรู้สึกที่ว่าเฮ้ยเงินหาง่ายนะแล้วก็ฉันเนี่ยเป็นคนที่โชคดีด้านการเงินลองพูดกับตัวเองสิคะว่าฉันเป็นคนโชคดีด้านการเงินขอบคุณเงินทุกครั้งนะคะที่เงินเข้ามาในชีวิตเนาะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยชอบไปเกาะเกี่ยวเอาประสบการณ์ที่ตัวเองไม่ชอบเนี่ยก็เลยทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเงินหายากจริงๆเพราะประสบการณ์ที่ผ่านมานั้นเงินหายากและคุณมักจะดึงดูดคนพวกเดียวกันเข้ามานะเช่นมานั่งคุยกันเรื่องเงินหายากเหตุผลที่เงินหายากรวมถึงแม้กระทั่งดูทีวีคุณก็จะดึงดูดมาว่าเฮ้ยเงินหายากเพราะฉะนั้นนะคะเราจะต้องปรับใหม่นะคะนั่นก็คือเลิกสะสมประสบการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเงินหายากแล้วเปลี่ยนเป็นประสบการณ์ที่ว่าเงินหาง่ายเช่นดูหนังดูละครที่มีความมั่งคั่งคุยกับคนที่เขามีอิสรภาพทางการเงินคุยกับนักธุรกิจเก่งๆหรือรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่หาเงินเก่งก็จะทำให้คุณนั้นห่างไกลประสบการณ์ที่ไม่มีเงินเข้ามากขึ้นและเมื่อไหร่ก็ตามที่สายตาของคุณสมาธิของคุณนั้นมันไปโฟกัสที่ว่าฉันเป็นคนหาเงินเก่งและเงินหาง่ายประสบการณ์เหล่านี้มันก็จะเกิดขึ้นกับคุณซ้ำๆจนคนเนี่ยลืมประสบการณ์เดิมไปเลยนะคะว่าเงินเคยหายากเพราะฉะนั้นเก็บสะสมเฉพาะประสบการณ์ที่ทำให้เราเชื่อว่าเงินหาง่ายโดยการชื่นชมคนที่เขาหาเงินเก่งและหมั่นชื่นชมตัวเองบ้างนะคะว่าเราก็เป็นคนหนึ่งเหมือนกันที่หาเงินได้ง่ายแล้วมันจะค่อยๆลบเลือนประสบการณ์ที่ไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องการเงินลงไปค่ะเหตุผลที่สามนะคะก็คือเราไม่ค่อยได้สำนึกรู้บุญคุณเกี่ยวกับเรื่องการเงินค่ะ มีหนังสือหลายเล่มนะคะทางตะวันตกเขียนไว้รวมถึงหนังสือทางตะวันออกเกี่ยวกับศาสนาพุทธที่เขียนว่าเวลาที่เราขอบคุณซาบซึ้งใจหรือว่ากตัญญูรู้คุณในอะไรบางอย่างสิ่งนั้นจะเพิ่มพูนขึ้นค่ะเพราะฉะนั้นอย่ามัวแต่อารมณ์เสียที่เงินไม่เข้ากังวลใจกับการที่ต้องจ่ายนั่นจ่ายนี่อยู่ตลอดเวลาก็เลยทำให้คุณนั้นอยู่ในภาพความล้มเหลวอยู่ตลอดเวลาวันนี้เราสามารถเปลี่ยนภาพล้มเหลวเป็นภาพความสำเร็จได้ด้วยการโฟกัสแบบนี้ค่ะขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เรามีใช้ขอบคุณที่มีเงินหลั่งไหลเข้ามาขอบคุณที่ฉันเป็นคนหาเงินง่ายขอบคุณที่ฉันเนี่ยมีเงินใช้ตลอดเวลาแล้วก็ฉันไม่ต้องกลัวที่จะไม่มีเงินอีกแล้วเพราะฉันเป็นคนที่หาเงินเก่งฉันมีเงินใช้ตลอดชีวิตมีเงินจ่ายเหลือเฟือฉันรักการให้ฉันรักการแบ่งปันความรู้สึกขอบคุณเหล่านี้จะทำให้เรานั้นเยียวยากำลังใจที่ไม่มีเกี่ยวกับเรื่องการเงินและที่สำคัญค่ะถ้าคุณอยากจะเพิ่มพูนทรัพย์สมบัติอะไรเปลี่ยนจากความรู้สึกกังวลใจเป็นความรู้สึกขอบคุณซาบซึ้งใจหรือสำนึกรู้คุณแล้วเงินหรือว่าทรัพยากรที่คุณขาดแคลนตอนนั้นก็จะเพิ่มพูนขึ้นอย่างมหัศจรรย์ค่ะและนี่คือสามเหตุผลค่ะเหตุผลที่หนึ่งคุณให้ความยากกับเงินเกินจริงนะคะเหตุผลที่สองคุณต้องสะสมประสบการณ์การเงินที่ดีไม่ใช่สะสมประสบการณ์การเงินที่ไม่ดีเหตุผลที่สามทุกครั้งที่คุณซาบซึ้งใจกับเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เข้ามาก็จะทำให้คุณนั้นเป็นคนที่มีการเงินที่ดีและมีเงินเพิ่มพูนขึ้นด้วยสามเหตุผลนี้เข้าใจแล้วนับแต่วันนี้เป็นต้นไปอาจารย์เปิ้ลอวยพรให้ทุกคนเงินเข้านะคะนับแต่นี้เป็นต้นไปเงินเข้าเงินเข้าเงินเข้าเงินหาง่ายและคุณก็มีเงินใช้ตลอดชีวิตนะคะเพราะฉะนั้นทำในสิ่งที่ไม่เคยทำคุณจะได้ในสิ่งที่คุณไม่เคยได้นะคะมาเรียนรู้นะคะชีวิตใหม่ๆเกี่ยวกับตัวเองดีกว่านะคะที่จะไปนั่งทบทวนสิ่งที่เราไม่พอใจวันนี้ขอบคุณเงินขอบคุณตัวเองที่คุณเป็นคนเก่งอาจารย์เปิ้ลเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนเลยค่ะ